อย่างชัดเจน ทำให้ความสงสัยในพระรัตนตรัย และความยึดมั่นในศีลพรตที่ผิดหมดไป ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นพระโสดาบัน คือผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน และทำให้ไม่ต้องไปเกิดในอบายภูมิอีก สรุปคือ อริยมรรคมีองค์แปด คือแผนที่หรือหนทางหลัก สู่การพ้นทุกข์ โดยมีสัมมาสติเป็นองค์ประกอบสำคัญ สติปัฏฐานสี่ คือวิธีการปฏิบัติที่ทำให้เกิดและเจริญสัมมาสติในอริยมรรคมีองค์แปด อย่างละเอียดลึกซึ้ง และเมื่อการเจริญสติปัฏฐานสี่ดำเนินไปอย่างถูกต้องและต่อเนื่อง ก็จะนำไปสู่การเกิดญาณสิบหก ซึ่งเป็นลำดับขั้นของปัญ